สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ในหัวข้อส่องคนรักเก่านะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกร ประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ชาวธาตุดินค่ะได้แก่ชาวพฤษภนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน ถึง ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมค่ะ ชาวกันย์นะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม ถึง ยี่สิบเอ็ด กันยายน และชาวมังกรนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม ถึง ยี่สิบเอ็ด มกราคมนั่นเองนะคะ ก็ channel นี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่นะคะ ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกเนาะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยนะคะ การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ในหัวข้อสองคนรักเก่า ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรใน อี พี นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะ บางเคส บางสถานการณ์ หรือว่าบางความรู้สึกที่ไม่เปิดไพ่อาจจะสลับกันได้ระหว่างคุณกับเขานะคะ ดังนั้นไม่แนะนำให้นะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวนะคะ ที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนะคะ ตรงนี้เนาะก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรที่ยังคิดถึงคนรักเก่า แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวส่องที่มาส่องชาวธาตุดินที่เป็นคนรักเก่าของคุณเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดู เอ่อ energy หลักนะคะ ขอดู main energy ค่ะของชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรที่ยังคิดถึงคนรักเก่านะคะ main energy ประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นยังไงคะ main energy ได้เป็นไพ่คิงถือดาบค่ะ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรคุณอาจจะกำลังคิดถึงนะคะ คนรักเก่าของคุณที่เป็นชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ อ่า นะ หรืออาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ Main Energy ใบนี้นะคะ บ่งบอกว่าแน่นอนค่ะความสัมพันธ์มันตัดตัดขาดไปแล้ว ไม่มี ไม่มีการพูดถึงแล้ว แต่ยังนึกถึงอยู่นะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่มีการพูดถึงนะคะ ไม่มีการ เอ่อ เขาเรียกว่าไม่มีการปฏิสัมพันธ์ต่อ หมายถึงว่า อ่ะ บาง บางคน บางคนเลิกไปแล้ว ก็ยังเป็นเพื่อนกัน หรือยังมีเพื่อนกลุ่มเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย แต่อันเนี้ยไม่ใช่นะคะ จะเป็นแบบว่าเลิกกันแล้วก็คือต่างคนต่างแยกย้าย ต่างคนต่างไปในทิศทางของตัวเองไปเลยอะไรเงี้ย ไม่มีการติดต่อกัน แต่มันรู้สึกว่าในที่นี้มีใครคนใดคนหนึ่งที่แอบส่องอย่างเงียบๆนะ อยู่เงียบๆ ส่องเงียบๆนะคะ แค่ได้รู้ความเป็นไปก็พออะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือ main energy นะคะ ของชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะคะ ที่ยังคิดถึงคนรักเก่านะ เดี๋ยวเรามาดูความคิดและความรู้สึกของคุณและเขากันนะคะ ขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรก่อนเนาะ ขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรที่มีต่อคนรักเก่าของคุณนะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรคิดและรู้สึกอย่างไรนะคะ กับคนคนนั้นนะคะ ไพ่ใบแรกที่เป็นไพ่ อัศวินถือ ไม้เท้านะคะ ไพ่ อ่า The High Priestess ค่ะ หกดาบและเป็นไพ่แฮงแมนนะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ อาจจะกำลังคิดถึงคนรักเก่านะคะที่เป็นชาววันจันทร์เนาะ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมโดดเด่นนะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูอ่านะ หรืออาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้มีไพ่ของชาวต่างชาติขึ้นมาด้วยนะคะ คุยกับใครก็ได้คิดถึงใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะ ไม่รู้สึกว่าตัวคุณน่ะ พยายามที่จะ move on แต่ยัง move on ไม่ได้ เออ คุณไม่ได้บอกใครหรอกค่ะว่า เอ้ย คุณ คุณคิดถึงเขามากขนาดไหน คุณยังไม่ลืมเขา อืม เอ่อ เขายังวนเวียนอยู่ในหัวของคุณตลอดเวลา ยังไม่หายไปไหน ยังไม่หายไปจากความทรงจำนะคะ ยังไม่หายไปจากความทรงจำ คุณเลือกที่จะเก็บเขาเอาไว้ สุดลึกของหัวใจอ่ะ อืม นะคะ เอ่อ บางครั้งบางทีคุณมี มีความรู้สึกหรือว่ามีอารมณ์ที่แบบอยากจะทักเขาไป แต่คุณรู้ว่า ไม่ทักดีกว่า ทักไปมันไม่รู้จะคุยอะไร ถามว่าคิดถึงมันก็เขาเรียกว่าอะไรอะ ไม่ควร ไม่ควรที่จะทักไปบอกว่าคิดถึงอะไรประมาณนี้ คุณรู้กาลเทศะ คุณรู้ว่าควรอะไรควรอะไรไม่ควรนะคะ คนคนนั้นหรือตัวคุณหรือคนทั้งคู่นะคะ อาจจะต่างคนต่างแยกย้ายมีคนใหม่ไปแล้วนะคะ แล้วก็ทำให้ มันทำอะไรไม่ได้แล้วอะอืม ก็แค่ได้ได้แต่คิดถึงแต่ว่าทำอะไรไม่ได้นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ ในนี้ก็คือความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขานะคะ เดี๋ยวเรามาดูความคิดและความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณกันนะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร นึกถึงหน้าคนคนนั้น คนที่คุณคิดถึงนะคะ ขอดูความคิดและความรู้สึกของคนรักเก่าที่ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรคิดถึงนะคะ เขาคนนั้นคนรักเก่าของคุณคิดและรู้สึกยังไงกับคุณตอนนี้นะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่สามถ้วยนะคะ เก้าไม้เท้าค่ะ อัศวินถือดาบนะคะ และเป็นไพ่สี่เหรียญค่ะ ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร คุณคนคนนั้นที่คุณคิดถึงนะคะ เอ่อ ความจริงขึ้นมาทุกธาตุเลยนะ ดินน้ำลมไฟนะคะ จะคุยกับใครก็ได้ คิดถึงใครก็ได้นะคะ ไม่อ่านตามหน้าไพ่เนาะ ตัวเขา ถามว่าคิดถึงคุณไหม มันยังมี เขาเรียกว่ามัน มันเป็นความทรงจำ มันไม่ได้แบบเขาคิดถึงคุณ เขาเรียกเขาเรียกว่าอะไรเขาไม่ได้คิดถึงคุณเหมือนที่คุณคิดถึงเขาอะนึกออกปะมันเป็นแค่ความทรงจำแต่ความทรงจำนั้นมันเป็นความทรงจำที่เขาอยากจะลืมแต่เขากลับลืมไม่ได้ นะคะในที่นี้มันไม่รู้ว่าคุณกับเขาเนี่ยเอ่อเลิกกันเพราะอะไรจากกันเพราะอะไร แต่ตัวเขาไพ่ของเขาที่รู้สึกกับคุณอะเขาค่อนข้างรู้สึกเจ็บปวดเขาค่อนข้างรู้สึกว่า เอ่อ มันเป็นความทรงจำที่ยากที่จะลืม แล้วมันมีความเจ็บปวดมันมีความระแวงอยู่ในนั้นด้วยระแวงว่าเอ้ย ถ้าหากว่า มีการวนกลับมาหรือว่ามีการเจอกันหรือว่ามีการทักกันขึ้นมาเนี่ยมันจะส่งผลอะไรต่อชีวิตเขาอีกอะไรประมาณนี้นะคะ เขาเขาพยายามที่จะถามว่าเขากลัวคุณหรือเปล่าคือไพ่ไม่ได้บอกว่าเขากลัวค่ะแต่เขาเหมือนกับระแวงนะคะเขาเหมือนกับว่าแบบไม่ไว้ใจอะไรประมาณนี้มากกว่านะคะดังนั้นเขาจะอยู่ในที่ของเขาเขาพยายามที่จะ move on พยายามตัดพยายามที่จะมีความสุขกับชีวิตนะคะอืมคือถามว่าเขาอยากจะกลับมาไหมไพ่บอกว่าเขาไม่ได้อยากจะกลับมาแล้วนะเขาเขาอยากจะลืมด้วยซ้ำไปแต่ มันก็ลืมไม่ได้ ความลืมไม่ได้ของคุณกับเขาต่างกันนะคุณลืมไม่ได้เพราะคุณคิดถึงเขาคุณ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคุณยังเก็บความทรงจำดีๆนะคะคือมันเป็น energy บวกสำหรับคุณนะในฝั่งคุณนะนะคะตามหน้าไพ่เนาะแต่ฝั่งเขาอ่ะเขาลืมไม่ได้แต่ความลืมไม่ได้ของเขามันเป็น energy ลบ ซึ่งมันเป็นไพ่ของความเจ็บปวดความทรงจำความระแวงความ เอ่อเขาเรียกว่า ระแวงเคลือบแคลงสงสัย อะไรประมาณนี้ความเจ็บปวดความทรงจำที่ที่ไม่แฮปปี้สักเท่าไหร่ เออนะคะประมาณนี้เนาะอันนี้ก็คือความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณคือเอาง่ายๆนะ เขาไม่ลืมคุณหรอกแต่ความไม่ลืมของเขาอ่ะมันเป็นการเจ็บแล้วจำก็คือเข็ดนั่นเองนะคะตรงนี้นะอืม เดี๋ยวเรามาดูแนวโน้มนะคะอนาคตความรักความสัมพันธ์เนาะของชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะคะกับคนรักเก่าที่คุณคิดถึงนะคะความสัมพันธ์ในอนาคตนะคะจะเป็นยังไงนะคะมาดูกันเนาะ ไพ่ใบแรกนะคะได้เป็นไพ่ห้าเหรียญนะคะ หนึ่งเหรียญค่ะ ไพ่คิงถือถ้วยนะคะ และเป็นไพ่ The World ค่ะชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะคะเอ่อ ในส่วนของ outcome อนาคตความรักความสัมพันธ์ ไม่ไม่ได้ระบุเวลานะว่ามันจะใกล้หรือมันจะไกล แต่ไม่รู้สึกว่าในอนาคตอะมีเกณฑ์มีโอกาสที่จะวนกลับมาอีกครั้งหนึ่งวนกลับมาในที่นี้นะคะอาจจะเป็นการวนกลับมาเพื่อที่จะ ชดเชยหรือเอ่อให้ความช่วยเหลือกันซึ่งกันและกันอืมประมาณนี้นะคะเอ่อจะมีคนคนใดคนหนึ่งที่ ที่พยายามที่จะตามหา พยายามที่จะ offer บางสิ่งบางอย่างให้ อาจจะเป็นเพราะว่า รู้สึกผิด รู้สึกติดค้าง นะคะ หรืออะไรก็ตามก็แล้วแต่นั่นแหละ แต่ว่ามันจะมีคนคนหนึ่งพยายามที่จะหยิบยื่น แต่อีกคนนึงไม่รู้สึกว่าเขาไม่ค่อยจะสนใจสักเท่าไหร่ ไม่ไม่ไม่สนใจรับอะค่ะ ตรงนี้นะคะ อืม ก็ ไม่รู้สึกว่าถ้าหากว่าในอนาคต คือไม่ไม่อยากจะบอกว่ามันมันอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้นะตรงเนี้ย ก็ถ้าหากว่ามันเกิดขึ้น ถ้าหากว่ามันมีโอกาสที่มันจะเกิดขึ้น ไม่อยากจะบอกว่า ถ้าเราเป็นคนหยิบยื่น ก็ ให้เท่าที่ให้ได้ นึกออกปะ แต่ถ้าเราเป็น อ่า ถ้า ถ้าเราเป็นฝ่ายรับ แล้วเขาเป็นคนหยิบยื่นมา ไม่ไม่อยากให้คุณปฏิเสธน้ำใจนะ อย่างน้อยๆ คือ คือเราสามารถที่จะ ถ้ามันไม่ร้ายแรงอะไรมากมายอ่ะ ใน ในอดีตนะคะ จนทำให้เกิดความบาดหมาง ก็ให้อภัยกันซะ นะคะ ไม่รู้สึกว่าไม่งั้นมันก็จะมี ความติดค้าง แล้วก็จะ move on ไม่ได้ทั้งคู่นั่นแหละนะคะ ตรงนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรที่ยังคิดถึงคนรักเก่านะคะ คำแนะนำใบแรกเป็นไพ่ Tower นะคะ หกไม้เท้า Queen ถือไม้ Queen ถือดาบนะคะ และเป็นไพ่เจ็ด ไม้เท้าค่ะ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรไพ่บอกว่า ละทิฐิ ละลดเลิกทิฐิ นะคะ ความเป็นตัวตน ความอยากจะเอาชนะนะคะ ความแค้นอะไรก็แล้วแต่ ไม่ว่า ไม่ ไม่ใช่แค่ชาวธาตุดินนะ คนที่มาส่องชาวธาตุดินด้วยเช่นเดียวกันนะ ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มันเกิดขึ้นแล้วแล้วมันเป็นอดีต ไม่ว่ามันจะมีความสุขหรือมีความทุกข์หรือเจ็บปวดขนาดไหน ทำให้กันและกันเสียใจหรือว่าเจ็บปวดมากขนาดไหน แต่มันก็คืออดีตไปแล้วนะคะ ควรจะให้ ควรจะให้อภัย ไม่ให้โอกาสไม่เป็นไร แต่ให้อภัยเถอะค่ะ นะคะ เพื่อที่จะได้ไม่มีอะไรติดค้างต่อกัน ให้มันจบให้มันพังลงไปซะ นะคะ จะได้ไม่ต้องมาลื้อฟื้นอะไรกันอีก เนาะนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็คือจบแล้วจบเลยนั่นแหละ นั่นแหละ นั่นเองนะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าในอนาคตเนาะมีโอกาสที่ ที่ได้พูดได้คุยกันก็ เอ่อ เอาที่สบายใจ เอาเท่าที่สบายใจ นะคะ เพราะไม่รู้สึกว่า มีคนหนึ่งที่พยายาม แล้วมีคนหนึ่งที่ เอ่อ อาจจะ ignore อาจจะไม่ ไม่สนใจอะไรประมาณนี้ ก็เอาเท่าที่ไหวก็แล้วกันนะคะ เนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูค่ะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้กับมันมาตลอดนะคะ สำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถ แอด ไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลย มีพิมพ์ไปให้หมดแล้วนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไม่อัปเดตขึ้นมาค่ะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ